เฮ้ยรอนานแล้วเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยนั่งรถมาอะค่ะจะมาถึง
ไปกินข้าวกันดีกว่าปะ
เออปักปักปักหิว เฮ้ยปุ๊กเป็นไรเนี่ยน่าเครียด ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไม่พูดไม่จาเลยนะ
เออเป็นอะไรปะเนี่ย
เออไม่เป็นไรไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ปุ๊กเป็นไรเนี่ย
เออปุ๊กเป็นอะไร
เครียดอะดิ
เป็นเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องน้องอะดิ
แล้วน้องมีปัญหาอะไรอะ
มันยังไม่มีที่เรียนเลยอะมันไม่รู้ว่ามันจะเรียนอะไร
อ้าวแล้วบุคลิกน้องเป็นยังไงอะถนัดด้านไหน
คือตัวเขาอะยังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาชอบอะไรแต่ว่าคือเขาก็เป็นคนที่แบบ เหมือนชอบคุยชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานร่าเริง
เออนี่ไงปุ๊กน้องปุ๊กอะน่าจะเหมาะกับงานบริการนะ
เออว่ะลืมนึกไปเลยอะมันเคยทำงานพาร์ทไทม์อยู่ดูมันชอบดีนะ
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยมอเราอ่ะก็จะเปิดวิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการมันมีอะไรบ้างนะ
ก็มีตั้ง5สาขาเนี่ยมีทั้งการบินมีทั้งไทยและอินเตอร์เลยนะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดธุรกิจเรือสำราญด้วย การโรงแรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็โดดเด่นนะ
เออใช่ได้ข่าวว่าเรือสำราญนี่มาใหม่นะน่าสนใจดีนะ
จริงอะ
จริงดิไม่เชื่อใช่ปะ เชื่อปะ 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 เราไปดู VTR กัน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมสุดาโกมาร รับหน้าที่เป็นผู้นำเสนอวิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการ จะจัดตั้งวิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการภายในเดือนสิงหาคมนี้ วิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการ มีพันธกิจที่ครอบคลุมในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. สร้างบัณฑิตให้มีความเข้มแข็งในด้านการบริการ 2. เน้นให้บัณฑิตมีประสบการณ์จริงจากการฝึกสหกิจศึกษา 3. มีการทำความสัมพันธ์กับองค์กรภายนอก ซึ่งวิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการจะเปิดสอนในระดับปริญญาตรีประกอบไปด้วย 5 สาขาดังนี้ 1. ธุรกิจการบิน 2. Airline Business Inter 3. การจัดการบริการธุรกิจเรือสำราญ 4. การจัดการโรงแรม และ 5. การจัดการการท่องเที่ยว นอกจากนี้วิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการมุ่งเน้นการเป็น e-University ภายใต้สโลแกนที่ว่า ครบครัน ทันสมัย มุ่งสร้างบัณฑิตสู่โลกอนาคต